ทำไมถึงต้องเป็น หกสิบเอ็ด มิลลิเมตร นี่คือ Gravity Disc ครับ หน้าที่ที่คุณไปดูมา โอ้ Gravity Disc ยิ่งใหญ่มหาศาลใหญ่โตมาก พี แอล ดี ไม่ดีอยู่ที่ Gravity Disc มีแค่เนี้ย อ่ะ มึงว่ามันทำงานยังไง อ่ะ ถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปหลายๆคลิปช่วยคุณได้เนี่ย Gravity Disc ตัวเนี้ยทำงานยังไง กำหนดค่าเฟสของน้ำน้ำมันกำหนดไงอ่ะ แล้วมันกำหนดได้ยังไง มีรูแค่แผ่นเดียวเนี่ย อ้าว เป็นแค่เหล็กแผ่นเดียวเนี่ย อ่ะ มันดูดิอ่ะ มีอะไรวิเศษวิโสมั่งอ่ะ พลิกหน้าพลิกหลังดูดิอ่ะ อ่ะ แล้วส่งให้เพื่อนแล้วดูด้วยว่าเนี่ยมัน มัน มัน มันคืออะไรล่ะ นะครับ
ไอ้เหี้ยฝาถ้วยไข่ตุ๋นไหมเนี่ย
อ่ะ
ช่วยไข่ตุ๋น
เห็นไหมครับ คำตอบอยู่ที่ชุดนี้ต่างหาก
อ่ะกลับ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 
อยู่ที่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ชุดเดียวครับ นี่คือคำตอบ นี่เลย ใช่เลยตัวนี้ ทำไมบอกมันคือคำตอบของทุกสิ่ง เพราะมันทำงานคู่กับ Gravity Disc ไม่ใช่อันนี้ แต่เป็นอันนี้
ไอตัวนั้นก็คือ
สิ่งสิ่งนี้คือ pairing disc นะเพราะที่เป็นทองเหลือง
ไอ้นี่มันก็ กับตัวแทน น้ำมันกับน้ำนะ
ส่วนไปป์เนี่ยเขาเรียกว่า telescopic pipe ซึ่งจะมีเป็นไงครับ มีท่อสอดไส้อยู่ข้างใน น้ำมันน้ำ น้ำซีล
น้ำซี
เข้าจากท่อนี้นะครับ น้ำซีล ถ้าถอดมาเดี๋ยวดูคลิปวิดีโอจะเห็นว่ามัน
ไอ้ ไอ้
เสียบอยู่ตรงท่อเล็กๆตัวเนี้ยแหละน้ำซีลคือรูเล็กๆอันเนี้ย
ไอ้ นิก
อืม
ไม่ไม่ถือเก้าอี้ถือเก้าอี้
นี่คือน้ำซีล แล้วน้ำมันล่ะพี่ ก็นี่ไงน้ำมัน น้ำมันเข้า
ขอบคุณครับ
อ้าว ไอ้เหี้ยมึงเข้าออกทางเดียวกันได้ไง
ไม่ชอบ
คำตอบคือตรงนี้
ก็มันปั่นมาถึงตัวว่า
แล้วก็รูตรงนี้
น่าจะเดียว
มันจะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องมาสามอย่าง อยู่ในอุปกรณ์ตัวนี้ ตัวนี้จะอยู่เฉยๆ จะถูกล็อกด้วยน็อตตัวนี้ ที่ถอดออกที่ใช้ประแจเลื่อน เดี๋ยวจะมีคลิปเนี่ย สองตัวมันจะล็อกฟิกเลยนะ มันเป็นเกลียวซ้าย พอล็อก ล็อกเสร็จปุ๊บ
เพื่อนกูนึกถึงมองไม่นอนกูส่ง
เป็นไงครับ ถ้าคุณกวดแน่นเกินไป เกิดอะไรขึ้น
ไอ้
สีไก่เนี่ยพัง
อืม
แต่ถ้าหลวมเกินไปเป็นไง หลุด แล้วดูตรงไหนล่ะ ประแจ torque มันจะมี torque ของมันนะครับ มันจะต้องลงตัวพอดีเป๊ะ แน่นเกินไปหลวมเกินไปไม่ได้ ต้องอยู่ในระดับของมัน เพราะตัวเนี้ยมันจะอยู่ระหว่างอันนี้ ขอโทษทีถอดน็อตก่อนนะ
โบ๊ะ
มันจะถูกครอบด้วยอันนี้ แต่มันไม่ติดกันอย่างนี้นะ พังหมด มันจะลอย และตัวเนี้ย ชุดเนี้ยจะหมุน แต่ตัวเนี้ยอยู่กับที่นะ ทำไมมันทำงานได้ ก็เพราะมันอยู่กับที่นั่นไง แต่ถ้ามันหมุนตามนี่เมื่อไหร่
มันก็ไม่เกิด
ไม่เกิดอะไรขึ้นมาทั้งนั้น มันทำหน้าที่เหมือน centrifugal pump นะครับ ตัวเนี้ย
แต่ปกติ
มันจะมีครีบเหมือนใบพัดน้ำ ถ้าคุณมองมันออกนะ เอาลมเป่าไปมันจะทะลุตรงนี้ ทะลุตรงนี้
ไม่มันใช้ ตัวนั้นเหวี่ยงไง มันใช้ตัวนั้นเหวี่ยงแต่ตัวนี้อยู่เฉยๆ
ฮะ
ปกติอะตัวนั้นจะอยู่เฉยๆตัวนี้เหวี่ยง
มันจะเป็น slope นะ
เขาเรียกว่าท่ออะไรวะ
เขาเรียกว่าบอกอะไร โอ้ เอโอ เนี่ยสองสองรูน้ำเนี่ย
ชิ้นส่วนพวกนี้สำคัญครับ ต้องทำยังไง ในวิดีโอนั้นจะบอกว่า เฮ้ย ไอเนี้ยไว้ทำไม ไอพวกเนี้ยคืออะไรเนี่ย ชิ้นแต่ละชิ้น อืม ไม่เป็นไร อันนั้นไม่เป็นไร เรามาคุยแค่การทำงานของมันก่อน นะครับ ไอ disc เมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่าชุด pairing อ่า pairing disc ทั้งหมดชุดนั้นนะ นะครับ มันจะมีหน้าที่กำหนดทำงานคู่กับ gravity disc ตัวนี้ นะครับ อืม มันจะถูกครอบไว้อย่างนี้ แล้วก็มีเนี่ยอยู่ตรงกลาง อ่า gravity disc เนี่ยจะอยู่ด้านบน นะครับ แล้วก็มีตัวล็อกตัวเนี้ย เห็นไหมที่อยู่กับประแจตัวเนี้ย เห็นไหม ที่เอาไว้ถอดกันเนี่ย
เสียงกังวาน
เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวล็อกไว้ โดยตรงนี้จะมี O-ring นะ เห็นไหม
มิกมิก
เพื่ออะไร เพื่อให้มันรั่วไง ทำไมถึงไม่ให้มันรั่ว ก็เพราะว่ามันมี vacuum ไง มันทำหน้าที่เหมือนปั๊มอย่างที่ผมบอก ปั๊มเนี่ยใช้ตัวนี้หมุนถูกไหม เคสอยู่กับที่ถูกป่ะ อ่า แต่เพียวเนี่ย เคสหมุน
เคสหมุนตรงกลางอยู่กับที่
ตัวนี้อยู่กับที่ ทำงานเหมือนกัน เกิดแรงดัน เกิด vacuum เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันคือระบบปั๊มดีๆนี่เองนะครับ แล้วสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกันก็คือตรงนี้แหละ เดี๋ยวคุณบอกกลับ
โอ้เออ
โอ้ประกอบปืน โหสัตว์ อย่าเรียกปืนเรียกบ้องรถถังดีกว่า เหี้ยเหี้ย เออเออ
เนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็มีตัวน็อตไว้กับเคสเพียวมัน ให้มันลอยไว้เฉย แล้วตัวเนี้ยก็จะหมุน มันอยู่เฉยๆอ่าให้มันอยู่นิ่ง สิ่งที่มันทำงานเกิดอะไรขึ้นครับ ด้วยตัวมันมี vacuum กับแรงดันที่ผมบอก ตัวนี้แหละจะทำให้น้ำมันออกจากเพียวได้ เข้าใจไหมครับ ออกจากเพียวออกจากรูนี้แหละ เพราะอะไร ตรงนี้มี O-ring เห็นไหม เคสมันที่ไปหุ้มมันน่ะ มันจะมี สองช่อง น้ำมันเข้า น้ำมันออก โดยมี O-ring เนี่ยกั้นไว้ ไม่ให้มันรั่วถึงกันได้ ส่วนตัวนี้หน้าที่เป็นปั๊มนะครับ ดูจากแผ่นข้างล่างขึ้นมาผ่านช่องนี้ เข้าไปด้านออก ระหว่างดูดเกิดอะไรขึ้น นี่ไง ระยะของมัน วงกลมตัวนี้แหละ ที่เราบอกว่ากำหนดค่าเฟส ระหว่าง density หรือความถ่วงจำเพาะของน้ำมันชนิดไหนกับอุณหภูมิ ทำไมต้องบอกอุณหภูมิ เพราะอุณหภูมิให้น้ำมันเป็นไง ความหนืดความอะไรมันเปลี่ยนแปลงไงครับ นะครับ เราสมมุติว่าเป็น ดี โอ แล้วกัน ดี โอ ไม่ใช้ฮีเตอร์ อุณหภูมิปกตินะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้เข้ามานะครับ ถึงเวลาเรากำหนดเป็นไง vacuum เป็นไง แรงดูดเหมือนไซโคลนอะ ลงไปในชุดเพียวตัวนี้ เห็นไหม ข้างล่างนะ อ่า เกิดไซโคลนข้างล่างดูดขึ้นมาผ่านอะไรครับ ดิส นะครับ การดิสขึ้นมาเป็นไง ด้วยแรงดูดเป็นไง ที่มันมีวงกลมใน gravity disc เป็นหลักเนี่ย มันจะกำหนดความอะไรครับ แรงดูดปริมาตรถูกไหมครับ ยิ่งรูตรงกลางกว้างเท่าไหร่เป็นไง ค่าการดูดของมันก็ยิ่งน้อยลง แต่ระยะเพิ่มขึ้น เข้าใจความหมายไหม ถ้าอุณหภูมิมันเป็นไง สูงล่ะ ของเหลวเป็นไง คล่องตัวได้มากขึ้น ถูกไหมครับ พอคล่องตัวได้มากขึ้น ถ้าคุณกำหนดค่านี้มากเกินไปเกิดอะไรขึ้น
ออกข้าง
มันจะดูดทั้งน้ำทั้งน้ำมันขึ้นไปกับพร้อมกันเลย พอไม่มีน้ำซีลเกิดอะไรขึ้น
ไปรวมกับตะโดนกับตะกัน
ก็อยู่กับสลัด
มันอยู่กับสลัดมันอยู่กับตะกัน
sludge แต่มันอยู่เหวี่ยงออกด้วยการเหวี่ยงอยู่แล้ว sludge ไม่มาแน่นอน พอไม่มีน้ำซีลเป็นไงครับ น้ำก็จะหมุนออกจากอะไรครับตัวโบไปทางออกนะครับ โบก็หล่น
อ๋อ
ด้วยอะไร
ตัวไฮ
อ่าถ้าคุณไม่เข้าใจมันจะมีรูที่โบนะฮะเห็นไหมฮะมีรูเล็กๆเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยถ้าใครไม่เข้าใจมาดูได้นะเห็นไหมฮะแล้วตัวเนี้ยจะมี
ตัวข้างล่าง
nozzle นะที่เคสเนี่ยจะมันมันจะไม่ใช่เคสตันนะข้างในจะมีรูนะครับไอ้น้ำ low น้ำ high เนี่ยมันสำคัญตรงนี้แหละครับแล้วที่เพลาอ่ะเดี๋ยวเสียดายคลิปวิดีโอไม่มีถ้าไปดูไปดูเข้าเวรไปดูที่อะไรห้อง pure นะปั๊มไอ้ Purifier ที่ผมถอดมาเนี่ยมันจะมีเพลาอยู่ตัวหนึ่งมันจะมีรูที่เพลาข้างล่างเป็นน้ำ low ซึ่งมีหน้าที่อะไรหมุนข้างล่างตัวเพลาเนี่ยจะเป็นปั๊มอีกตัวหนึ่งลักษณะทำงานคล้ายๆอันเนี้ยแต่มันหมุนแทนมันจะจุ่มไว้ในถาดธรรมดาเนี่ยมันจะดูดน้ำขึ้นมาผ่านรูเนี่ยขึ้นมาก็จะเข้าอ่าถ้าเมื่อไหร่ที่จังหวะสลัดจังหวะสลัดออกมาเนี่ยเป็นยังไงนั่นหมายถึงว่าเอ้ยคุณเติมน้ำเต็มเลยเต็มโบระบบเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันเป็นระบบปิดนะเพราะฝาตัวเนี้ยมันจะซีลกันเดี๋ยวขอไปถอดก่อน
อืมโอเคโอ้ยโอ้ยโอลิงหลุด
ช่างมันเถอะมันกรอบแล้วหล่นเห็นไหมฮะตัวเนี้ยมันจะมีซีลเป็นแบบเป็นเหมือนแข็งๆอะเทฟลอนอะมันจะทำหน้าที่ประกบกันนะครับประกบกับ slide blow ตัวชุดเนี้ย slide blow เนี่ยจะดันขึ้นนะครับมันก็จะไปติดปิดฝาตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะมีขอบมันนะด้านในเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบาร์มันเนี่ยเห็นไหมมันจะประกบอย่างเงี้ยฮะมันคือระบบปิดนั่นเองนะโดยมีเกลียวอยู่ตรงเนี้ยตีให้แน่นมันจะประกบเหมือนฝาหม้อปิดกันที่ผมเคยพูดไปทุกอย่างคือซีลหมดนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันถูกซีลไว้ถ้าถ้าหน้าสัมผัสตัวนี้มีปัญหาเมื่อไหร่นั่นคือรั่วนะครับส่วนชุดนี้มีหน้าที่อะไรสไลด์
เลขา
นะ เห็นไหม มันจะสไลด์ขึ้นสไลด์ลง นะครับมันจะขึ้นตามอะไรครับของเหลวนั่นแหละ ตัว low เนี่ยจะเข้ามาฝั่งเนี่ยเข้าเพลาออกมานะดัน ดันสไลด์ blow ขึ้น นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อะไรน้ำ high ทำงาน มันจะดันอะไร
อืม ดันน้ำโลลงแล้วก็โบก็ตก
มันจะไม่ได้ดันจากข้างเพลาแล้วมันจะดันจากข้างๆ
ข้างๆ
เข้ามาเนี่ยรูเนี่ยจะมีฮะดูสังเกตใน nozzle เนี่ย จะมี
โอ้ย
นะครับ
มีความรู้
น้ำ high เนี่ยจะทำหน้าที่ดันในชุดเนี่ยลงไป แล้วซึ่งมันติดกับตรงนี้
ก็กดลงไปหมดเลย
พอติดปุ๊บไปไง เปิดพอเปิดปุ๊บเข้ารูนะจะมีรู
โบเปิด
drain อยู่ตรงนี้นะ
สลัก
รู drain อยู่นี้น้ำ low ก็จะไหลออกไป blow ก็ตกพึ่ง
สลักก็ออก
สลัดฝาเปิดโดยสมบูรณ์ แต่พอมันทำงานปุ๊บ ดันขึ้นปิดรูไว้ ปิดรู drain น้ำไว้ก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่รูไอไฮมาปุ๊บจะดันตรงเนี้ยลงอ่ะ ดันปุ๊บเป็นไงเปิดเปิดรู drain น้ำก็จะออกน้ำ low ที่ยกก็จะออกจากรูนี้ไป นี่คือจังหวะ sludge นะครับ
สมบูรณ์โดยการ
sludge เพื่อทำความสะอาดชุดนี้
นี่ต้านแรงโน้มถ่วงนะรุ่นนะ
เนี่ย blow disc blow disc มีหน้าที่อะไร เป็นตัวทำความสะอาดและตัวดักน้ำมัน นะครับอะไรที่เป็นสิ่งสกปรกจะกระเด็นไปติดขอบพวกนี้ให้หมดเลย เต็มเลย ติดปะ อ่าแล้วส่วนน้ำมันดีๆเนี่ยเป็นไงก็จะวิ่งขึ้น ผ่านรูพวกเนี้ยขึ้นมา โดย gravity disc ที่ผมบอกโดย disc ตัวเนี้ยเป็นตัวดูดขึ้นไป ดูดน้ำมันดีๆเนี่ยขึ้นส่วนน้ำเป็นไง ออกไปอีกชั้นหนึ่ง ไปอยู่ขอบขอบไว้ริมๆแต่ไม่ชิดมาก แล้วก็จะมีข้างบนเนี่ยจะเป็นฝาโบข้างนอกข้างนอกเนี่ย จะมีชุดน้ำออก เข้าใจไหมครับ พอชุดน้ำออกเนี่ยพอน้ำมันเยอะขึ้นเกิดอะไรขึ้น อ่า พอมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันก็จะออกไปกับไอ้รูน้ำที่มันเหมือนของ liquid seal มันล้นอ่ะล้นออกไป มันก็จะออกไปรูน้ำออกไหลออกมานะครับไอ้ด้านฝาข้างบนจะมีตัวดักน้ำออกมานะครับ ลักษณะการทำงานจะเป็นเท่านี้ ส่วน option พวกเนี้ยมันคือตัวยกสไลด์ทั้งหมดเลย สำหรับในการ ยกโบกดโบ มันจะมีซีลแต่มันไม่ได้มีอะไรมากมายมันใช้อาศัยว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แรงเหวี่ยงตัวเนี้ยจะหมุนเป็นพันรอบเลย ตัวเนี้ยหมุนเป็นพันรอบเลยนะ ชุดโบเนี่ยจะหมุนทั้งตัวหมุนอย่างเงี้ยพายพวกเนี้ยหมุนไปหมดยกเว้นไอ้ท่อนี้ท่อเดียว ที่อยู่กับที่นอกนั้นหมุนหมด
ครับ
อืม นั่นแหละครับ ถึงเวลาทำงานชุดนี้จะทำงาน มันจะอยู่กับฝา มันอยู่ด้านล่างนะ ไว้ซีลนะ ข้างล่างจะมีรูน้ำ
ครับ
นะครับ มันก็จะวาง ถึงเวลามันจะมันมันแบบจะไปช่วยยกสไลด์โบนะ อย่างเงี้ย มันจะอยู่อย่างนี้ อืม มันจะมีซีลทุกชิ้นนะ O-ring นะ
อร่อยไหมครับ มีซีลูกชิ้น
อืม เนี่ยครับ
ไอ้ร้อนใจเย็นร้อน
และตัวนี้ก็จะอยู่ด้านล่าง
โบ๊ะ
มันจะสไลด์ได้เพราะมันมีซีล แต่ที่ผมไม่กล้าใส่ไปเยอะๆเพราะอะไรมา
ติด
มันดึงออกยาก อืม ให้เห็นว่าเฮ้ย มันสไลด์ได้นะ ขนาดใส่ไปเฉยไม่ใช้แรงเลยยังดึงออกยากเลย
เอาละดึงไม่ออก
เห็นไหม
เอาละ
ไอ้ร้อนช่วยที
เอาละ
อืม มันจะมีซีลทุกอันนะ มันทำหน้าที่วิ่งเหมือนพิสตันอะสไลด์ได้อ่าทำไมมันของมันหนักเนี่ยแม่งน้ำยกได้ไง น้ำเนี่ยมันไม่ได้มีแรงดันไปยกมันได้นะ มันอาศัยแรงเหวี่ยง ด้วยการเหวี่ยงเนี่ยของแข็งอ่ะมันต้องเบาขึ้นอยู่แล้ว เหมือนคุณว่าย เหมือนเอาหินเอาอะไรในน้ำว่ามันเบาลง เหมือนกันหลักการคล้ายๆกัน แรงเหวี่ยงเนี่ยทำให้ของพวกนี้เบาลงนะครับ แค่เอาน้ำเข้าไปเป็นตัวดันขึ้นเท่านั้นเอง
น้ำหนักจะไปอยู่ด้านข้าง
อ่า พอดันเสร็จปุ๊บกันไม่ให้มันลงมา แค่เนี้ยเบลโบคุณสมบูรณ์แบบแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยก็จะไปปิดจากฝาตรงนี้ ไอ้ตัวเนี้ยอยู่กับที่ติดกับโบหมุนไป ส่วนตัวเนี้ยสไลด์ขึ้นสไลด์ลงเพื่อไปปิดซีล พอเวลาสลัดไอ้ชุดนี้ก็จะลงไป
รับช่วงต่อเฮียปวดขี้
อืมมา
ไปขี้เลย
นี่คือหลักการทำงานมัน แต่สิ่งสำคัญคือชุดพวกนี้ กำหนดว่าปริมาตรเท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่ น้ำมันชนิดไหน ตัวนี้ทำงานได้ไม่ได้
ฝากหน่อยได้ป่ะ
อยู่ที่ตัวนี้ เพราะฉะนั้นโอลง O-ring เนี่ยต้องเช็คให้ดี ถ้าเมื่อไหร่ที่รั่วก็เสร็จเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการทำ Purify เนี่ยสำคัญคือต้องสะอาดนะครับ สะอาดต้องล้างชุดสะอาดให้หมด แล้วก็ใส่ซีลก่อนอย่าให้เศษอะไรมาอุดอะไรเนี่ยไม่ได้ เพราะมันเป็นรูน้ำเป็น nozzle นะเนี่ยละเอียดมากนะเนี่ย
กาย กดใหม่เหรอ
เนี่ยนะฮะใช่ครับ
เดี๋ยว
เชิญครับ นะครับ มีใครสงสัยอะไรไหม หลักการคือเนี่ยแหละครับ เอาน้ำมันนะครับ ตอนแรกก่อนเลย สตาร์ทโบให้ได้รอบนะครับ เปิดน้ำซีลเข้าไป ใส่ให้เต็มโบนะครับ ใส่ให้เต็มโบเลย เฮ้ยหมดผิด ขอโทษ เอาใหม่ สตาร์ทมารอบได้ ถูกไหมครับ น้ำมันเนี่ย ผ่าน three-way valve หมุนวนอยู่ ถูกไหมฮะ และอีกอันหนึ่งที่เข้าไปคือน้ำ low อ่ะ น้ำ low เนี่ยจะยกเข้าผ่านเพลาตัวเนี้ย ยก slide bowl พวกเนี้ยขึ้น ขึ้นมาปิดกับฝา bowl disc เนี่ย bowl cover มีซีลอยู่เนี่ย ปิดสนิท พอปิดสนิทปุ๊บด้วยความเร็วสูง ไอ้ตัวเนี้ยมี vacuum มีทุกอย่างละ ถูกไหมครับ เปิดน้ำซีลเข้าไปก่อน ให้เต็มโบเลย พอเต็มเสร็จล้นออกมาออกทางน้ำล้นไปทิ้งไป แต่ด้านในเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำ พอเต็มไปด้วยน้ำเสร็จ เป็นไงครับ เปิดน้ำมันจาก three-way valve เข้าไป feed เข้าไป ผ่านรูพวกนี้เข้าไป วิ่งเต็มโบพวกนี้เลยขึ้นมา เต็มโบขึ้นมา ดันน้ำออกไปด้านข้าง เพราะของเหลวแทนที่กันอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่มันจะเข้าไปโดยที่มันจะหมุนวนออกมาได้ยังไงอยู่ที่ตัวนี้นะครับทำงานคู่กัน กำหนดการดูดแรงดูดของมันระยะค่าเฟสของมันระหว่างน้ำกับน้ำมันนะครับ ส่วนน้ำออกไป สิ่งสกปรกชิดซ้ายไปนู่นเลย ส่วนน้ำมันเป็นไงพูดต้องออกมาจากการดูดของชุดนี้แหละ เหมือนชุดปั๊มตัวเนี้ย ดูดขึ้นมา โดยออกจากรูนี้ ดูดผ่านปั๊มตัวนี้ออกรูนี้ แล้วก็ออกไปที่ทางส่ง เข้าไปใช้ถัง service น้ำมันที่ถูกแยกน้ำกับสิ่งสกปรกแล้วจะออกทางรูนี้ มันจะไม่ถึงกันนะ ปิดกันนะ โดย O-ring ตัวนี้กั้นไว้เห็นไหมฮะ กั้นไว้สอง section ถ้าคุณไปดู cover มันด้านล่างที่ pure คุณจะเห็นว่ามันปิด มันจะมีท่อน้ำมันเข้าออกนะครับ ซึ่งมันจะอยู่คนละช่องกัน นี่แหละ ช่องน้ำมันเข้าน้ำมันออกอยู่ตรงนี้นะครับ มันทำงานด้วยวิธีนี้ แล้วส่วนจะได้ปริมาณอุณหภูมิเท่าไหร่อยู่ที่ดิสตัวนี้ นี่แหละครับ นี่คือหลักการง่ายๆ นี่คือหลักการของ Purifier ที่มันทำงานได้เนี่ยน้ำมันก็จะวิ่งเข้าตรงกลางเนี่ยเห็นไหมลงไปด้านล่าง ด้านล่างเสร็จหมุนกระแทกกลับมานะ ออกจากจานจ่ายวิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นไปคุณอาจจะงงเอ๊ะมันดูดได้ไงก็มันดูดจากตัวนี้แหละแล้วเข้าดิส น้ำมันปริมาณมากเนี่ยออกไปมันไม่ได้เข้าแล้วหมุนขึ้นนะ มันจะถูกดูดโดยเข้าผ่านดิสพวกนี้ ดิสพวกนี้ก็จะสไลด์นึกออกไหม เห็นไหมฮะจะมีรูเห็นไหมฮะ อ่า น้ำมันก็ไหลเข้ามา ถ้ามีน้ำถูกป่ะน้ำเป็นไงโดนพวกเนี้ยลื่นไหม ปุ๊บ ออกรูวิ่งออก ถ้าเป็นน้ำมันวิ่งเข้าใน ถ้าเป็นสิ่งสกปรกก็จะติดตามรูพวกเนี้ยแล้วก็วิ่งออกไป ด้วยความที่ว่าอะไรครับด้วยปริมาตรที่คุณ feed เข้าไปมันเยอะ มันไม่ใช่มีสิ่งสกปรกจะถูกเหวี่ยงไว้ซะทีเดียวนะ เนื่องจากความเยอะของมันนั่นแหละมันเลยต้องมีดิสพวกเนี้ยช่วยทำความสะอาดอีกทีนึง ดันสิ่งสกปรกออกไป น้ำมันไหลเข้าน้ำพุ่งขึ้น เพราะน้ำมันไปไง หนักกว่า ออกไปจากระยะเฟดออกไป ส่วนที่มันเบากว่าถูกดูดเข้าไป ถูกดูดโดยตัวนี้ pairing disc ตัวนี้ จะเป็นตัวดูดน้ำมันออกไปน้ำมันที่ดีแล้วนะที่ผ่านการเหวี่ยงแล้ว คัดกรองแล้วแยกน้ำแล้ววิ่งเข้าข้างในออกไปที่ถังส่ง กลับไปที่ถัง service โดยมี disc ตัวเนี้ยเป็นสิบสิบ disc เป็นร้อย disc เลย ช่วยในการคัดกรองของพวกนี้ถ้าไม่มี disc ตัวนี้ประสิทธิภาพของ pure ก็จะหายไป ถามว่าแยกน้ำน้ำสิ่งสกปรกได้ไหมได้ แต่มันจะหายไป เพราะอะไรมันไม่มีอะไรที่มาคัดกรองมันต่อถ้ามีแผ่นตัวนี้ปุ๊บน้ำมันอะไรก็จะแทรกเข้าไปในเนี้ย ตาม disc เนี่ยทั้งหมดเลยทุก disc แทรกแทรกแทรกไปเจอน้ำปุ๊บวิ่งออกเจอสิ่งสกปรกปุ๊บออกมา เจอน้ำวิ่งเข้าในออกไป มันจะค่อยๆแยกเหมือนของเหลวมันไหลเข้าไปตามแผ่น แล้วแต่ละแผ่นมันไม่ได้ชิดแต่ประกบกันนะ เออมันมันมันมี clearance ครับเห็นไหมเห็นขอบนี่ไหม อ่าอันเนี้ยมันไม่ใช่แผ่นเรียบนะครับ มันถูกประกบกันจริงแต่มันมี clearance อยู่นะฮะ clearance จากนี่แหละที่เขาทำไว้เนี่ยเป็นเหล็กเนี่ย เห็นไหมครับ ที่เขาเย็บไว้เนี่ยเย็บให้มันติดแผ่นไว้เนี่ยนี่คือ clearance มัน มันไม่ได้เป็น disc ประกบสนิทเป๊ะนะไม่ใช่นะมี clearance อยู่ มี clearance เพื่อให้ของเหลวน้ำมันน้ำมันเนี่ยวิ่งเข้าไปตามเนี่ย นะฮะ ถ้าเจอสิ่งสกปรกก็จะวิ่งออกนะครับเจอน้ำก็จะวิ่งออก ส่วนน้ำมันดีๆก็ถูกดูดต่อไป เข้าท่อข้างใน มันคือแยกน้ำออกไป แยกสิ่งสกปรกไปดูเฉพาะน้ำมันที่ถูกแยกมาแล้วเท่านั้นกลับไปที่ถัง นะครับ
ท่อเลี้ยงดิน
อ่าที่มันมีเสาไว้ทำไม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ถ้าเพียวรุ่นเก่าๆไม่มีเสาตัวนี้นะ แต่มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ แล้วแต่ดีไซน์ บางทีไปล็อกที่เคสตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ยจะมีเคส แล้วล็อกเลย เป็นใบล็อก เสียบไปเนี่ยจะมีใบล็อกเลย มันจะล็อกเข้าไอ้เคสตัวเนี้ย บางตัวในเคสนี่เบลเลอร์เลย แต่มีรูซี่เอา แต่เนี้ยที่เป็นเพียวรุ่นใหม่ที่มันดูดได้เยอะกว่าแต่ตัวเล็กก็เพราะว่า มันใช้ตัวเนี้ยในการล็อก ข้างในมีเนื้อที่ space เยอะ พอ space เยอะในการดูดน้ำมันก็จะเยอะขึ้น ถ้าเป็นเพียวรุ่นเก่าๆเนี่ย space ตัวเนี้ยน้อย เพราะมันจะมีตามซี่เพราะไว้ล็อกใบตัวนี้ ถ้าไปเจอเพียวรุ่นเก่าๆคุณจะเข้าใจว่า ลักษณะไอตัวเนี้ยจะไม่เหมือนกัน แต่หลักการเดียวกัน แต่ลักษณะอุปกรณ์จะไม่เหมือนกัน เนื่องจาก performance เนี่ยมันพัฒนาขึ้นมา ทำให้ตัวมันเล็กลงแล้วก็ค่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อัตราการไหลมันอ่ะ ของการแยกน้ำน้ำมันได้เยอะขึ้น ลักษณะมันก็เลยถูกปรับเปลี่ยนไป แต่การทำงานยังเหมือนเดิมยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยแหละคือ Purify จริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คุณกลัวอะไรกันหรอก มันอยู่ที่เราเข้าใจมันไหมเท่านั้นเอง ถ้าเราเข้าใจมันมันไม่ได้ยากขนาดนั้น